อื้อหือ คือปลาหวานไม่ช่วยอะไร ไม่ช่วยอะไรกูเลยอะไรเงี้ยนะ เหี้ยแม่งเปรี้ยวชิบหาย
Do that one dance, baby. That that one dance.
สวัสดีจ้า วันนี้นาจะพามากิน อ่า ตะลิงปิงครับ มะดัน มะดันนี่อยากกินนี่คือไปเก็บมา อันนี้ก็ เก็บมาคือกัน แต่มะดันมีหน่อยหายาก มีประมาณสามสี่หน่วย แล้วก็น้ำพริก น้ำพริกปลาหวานใส่กะปิ อันนี้ละเลงเอง มัน เป็นแบบว่ามันเจ็บคอนะมันเลยอยากกิน นะใส่กะปิ มามา วันนี้คืออยากของเปรี้ยว โอ้ย จมแล้ว มาจ้า สุดจริง อยากลองมะดันเนี่ย คืออยาก มาช่วยนำกัน วางไว้นี่แล้วกันเนาะ อืม อืม ใครไม่ดูนี่กลืนน้ำไม่กลืนน้ำลายตามนี่ ไม่เชื่อ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นาเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้นาเด้อแล้วก็เข้าไปติดตามแฟนเพจให้แน่ ไปแวะไปชมกันแด่ เป็นกำลังใจให้นาทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้า ปลาหวานกะปิ เดี๋ยวนะ อยากให้เห็น คือมันนัวมากอะ มันเหลือง นาจออก โอ้สมอยากแท้วะ อืม มามาจ้า มันไม่คักว่ะใช้ช้อนตักดีกว่า เนี่ยแบบเนี้ยเพื่อนๆ เยิ้มๆ อือหือ ตะลิงปลิงก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย กินแบบสายโหดน่ะ กินแม่งเป็นลูกโลดเนาะ อืม ว้า เดือดเด้งๆเถอะละ <laughs> เมนูทรมานตูด <laughs> ก็สร้าง นัวๆ อืม อืม สุดยอด อร่อยแท้ มะดัน มะดันมีหน่อยไปเก็บหาเก็บได้แค่นี้ เว้ย รุดมือ คำหนึ่งเลย ใส่น้ำปลาร้า น้ำตาลผงชูรส กะปิ ง่ายๆถ้ามีหัวหอมใส่หัวหอมได้เองแซ่บ อืม คนปอกมะรุม ปอกอะไรอยู่ครับ
มะรุม
มะรุมนี่นาไปเก็บมะรุมมาโหยังเยอะ เดี๋ยว
แกงส้มมะรุมวันนี้
แกงส้มมะรุม ใส่ ปลากระป๋อง ใส่ปลากระป๋องหลายๆกระป๋องเนี่ย อย่างแซ่บ เอามากินต่อ สบาต่อไม่รอแล้วเด้อ มาจ้ะ โฟกัสไปที่ มะดันอย่างเดียวเลย ตะลิงปิง โอ้ย เปรี้ยวกระดอกกระเดียแท้เนาะ คาราเมล คือปลาหวานไม่ช่วยอะไรไม่ช่วยอะไรกูเลยอะไรเงี้ยนะ เหี้ยแม่งเปรี้ยวชิบหาย เย็ดเค อืม ขอมอบให้กับเพื่อนๆนะจ๊ะ พริกปลาหวานมืดก็ อืม โอ้ย สมอยากเถอะเนาะนางเอ้ย ปลิงปิงจิ้มน้ำพริก ปลาหวานกะปิก็อร่อยเหมือนกันนะนี่ อืม ปลาหวานแซ่บ โอ้ย กินเมื่อนี่กระดากพังเท่านั้นดิ อืม ไป เราจะจบคลิปแล้ว ไม่ไหวแล้ว มันเปรี้ยวโพด อันนี้มะดันนี่ อันนี้ อันนี้มะดันหน่วย คำสุดท้ายเด้อ ไม่ไหวแล้ว เปรี้ยวขึ้นสมอง อือหือ อืม ขออีกลูกหนึ่งแล้วกัน อีกลูกหนึ่งเอา ไม่ไหวแล้ว อืม คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆเด้อเพื่อนๆ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยจ้า เต็มถ้วยเบิร์ดโคโล เดินนิดนึง อันนี้ก็คลิปสั้นๆเด้อนาขอนาขอลาเพียงเท่านี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ